Audio Jungle. Audio Jungle.
เราใช้ Safari นะฮะ เป็นตัวเปิดขึ้นมา แล้วก็มาที่ Gmail ของเราเลยนะฮะ Sign in เสร็จเรียบร้อยแล้วเปิด Gmail ขึ้นมาเราก็จะเห็นมีปลั๊กอินนะฮะ ส่งมาให้นะฮะ เราก็คลิกลงไปที่เมลเลย เรารอสักครู่นะ แล้วเรามาดูตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันจะมีสองช่องขึ้นมานะฮะ ให้เรากดดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลย เริ่มมาแล้ว ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีอะไรโยนดึงดังเข้ามา เรามาดูตรงด้านนี้นะฮะ ด้านบนมันจะมีโชว์ดาวน์โหลดนะ ขึ้นมาตรงนี้กดเปิดออกมาเลยนะฮะกำลังดาวน์โหลดอยู่ มันก็จะบอกว่า อ่า เราโหลดไปเท่าไหร่แล้ว เสร็จหรือยังอะไรอย่างนี้ฮะ เราก็รออ่าจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ ตรงนี้เราจะเห็นเป็นเขาตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ขึ้นมานะ ตอนนี้เราต้องการที่จะเอากล่องนี้ไปใส่ เราก็คลิกขวานะฮะ คลิกขวาที่นี่เลย เสร็จแล้ว Show in Finder นะฮะ ปั๊บเนี่ยอพอเราคลิก Show in Finder ออกมาปั๊บ มันจะเข้ามาตำแหน่งดาวน์โหลด แล้วก็มันจะเห็นปลั๊กอินตรงนี้เลย ถ้าของใครยังไม่แตกซิป มันก็จะมีซิปออยู่ข้างหลัง ถ้าใครดาวน์โหลดแล้วมันแตกซิปออกมา อันนี้คือเป็นโฟลเดอร์แตกซิปแล้ว อ่า เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามายุบยุบเมลก่อน ยุบเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ขยับขยับตรงนี้มาวางไว้ด้านนี้นิดนึง เสร็จแล้วเรามาเปิดที่ Macintosh Hard Disk ของเรานะฮะ ดับเบิลคลิกเปิดออกมาคู่กันนะ เปิดมาคู่กันเลย อย่างนี้ เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ เมนูมันจะบอกว่า Movie นะฮะ Movie หรือภาพยนตร์เรากดนะฮะ เลือกมาที่ช่องที่สาม ช่องนี้ มันถึงจะเห็น Motion Template นะ อย่าลืมเลือกตรงนี้นะฮะ ถ้าใครมาไม่เหมือนกันดูไม่เหมือนกันก็อันนี้เราใช้ช่องที่สามเนาะ มันจะเห็นผ่านชัดเจน แล้วเราก็มาดูที่ Motion Template กด Motion Template ขึ้นมา แล้วเราก็มองมาดูที่ Generator กด Generator ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เราก็เอาเมาส์จับตัวเนี้ยค้างแล้วก็ลากมาเลย ลาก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 เสร็จปุ๊บ มาตรงนี้นะฮะ มาตรงนี้เลย อย่าให้มันไปทับไอ้พวกอย่างเงี้ย มันจะเข้าไปอยู่ข้างใน มาตรงเนี้ยไม่ให้มันทับใครนะฮะ อย่างเงี้ย อยู่แบบแบบเนี้ย เราก็ปล่อยมือปั๊บ มันก็จะเข้ามาเลยนะฮะ ก็จะเข้ามาอยู่ใน Generator เลย เรา ดึง Bright Summer เข้ามานะฮะ นี่นะฮะ เข้ามาปั๊บมันก็จะมาอยู่ในโหมด Generator แล้วก็ Bright Summer เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็คือปลั๊กอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ปลั๊กอินอีกตัวหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันนะฮะ ถ้ามันอยู่ในโหมด Generator เหมือนกันก็ดาวน์โหลดแล้วก็เอามาลากแล้วก็เอามาวางแบบนี้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเปิดโปรแกรม Final Cut ขึ้นมา ปิดอันนี้ลงไปเลยนะฮะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราเปิดโปรแกรม Final Cut ขึ้นมาปั๊บเนี่ย เรามาดูที่ตรงตัว T นี้นะฮะ คลิกตัว T เลย แล้วเราก็มาดูที่ Generator นะ Generator อยู่ล่างนะฮะ อยู่ด้านล่างนี้นะ ตรงนี้ Generator เปิด Generator ออกมานะ เราจะเห็น Bright Summer อยู่ตรงนี้นะฮะ Bright นี่เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย มันก็จะมี สาม ชิ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่เราใส่ภาพทางด้านซ้าย อันนี้เป็นชิ้นที่เราใส่ภาพทางด้านขวา อันนี้จะเป็นชิ้นที่ใส่ภาพต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ คือมันอันนี้มันเยอะเกินไปบางที บางคนไม่อยากจะใช้ทั้งเทมเพลตนะฮะ มันเยอะเกินไปใส่แล้วภาพไม่พอ เราก็มาจัดอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ใส่ทีละภาพ แล้วก็จับตัวนี้ลงมาวางที่ไทม์ไลน์ปั๊บอย่างนี้ เราก็มาที่ตรงนี้ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะ เขาให้ใส่ภาพตรงนี้ เราก็คลิกปุ๊บ แล้วเราก็มาหาภาพ สมมติว่าเป็นภาพนี้เราคลิกปุ๊บ แล้วเรากด apply นะฮะ ตรงนี้เราจะไม่เอาตัวหนังสือก็ได้ หรือว่าเราจะพิมพ์ตัวหนังสือใส่ใหม่ก็ได้นะฮะ เราไม่เอาตัวหนังสือเราก็ปาดอย่างนี้เราก็ลบทิ้งไปเลย ไม่เอาอย่างนี้เราก็ลบทิ้งไปเลย เราก็จะได้แต่ภาพขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็มาหาตัวหนังสือจากที่อื่นเอามาโป๊ะใส่สวัสดี Happy Birthday อะไรก็ว่าไปนะฮะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกด้านซ้าย ทีนี้เราก็อยากให้ภาพด้านขวามา เราก็เอาภาพด้านขวามาใส่เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ต่อกัน อ่า เราก็หาภาพก่อน แล้วก็คลิกปุ๊บมา อ่า สมมุติว่าเราอยากได้ภาพนี้เราก็คลิกเลือก แล้วเรากด apply clip อ่า แล้วมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมฮะ เราคลิกตรงนี้ให้เหลืองก่อน แล้วเราก็ลบตรงหนังสือทิ้ง แล้วก็ลบทิ้งไปเลยนะฮะ เราก็จะได้ภาพที่หนึ่งมาภาพที่สองมันก็จะต่อกันอย่างนี้นะฮะ
นำ พวก อ่า transition เข้ามาก็ได้ถ้าเราไม่นำมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเรา
นี้ช่วงรอยต่อเนี่ยเราต้องการที่จะนำ transition มาใส่เราก็เลือกอย่างนี้ อ่า ดับเบิลคลิกเอา transition ตัวนี้ใส่นะฮะ ปุ๊บ transition ใส่ลงมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดดู นี่มันก็จะไปอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราอยากได้กี่ภาพเราก็เอามาใส่เรื่อยๆนะฮะ เราก็ใส่สลับไปหนึ่งแล้วก็สองสลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ใส่เพลงเข้าไปจนจบนะฮะ อันนี้ก็จะทำงานง่าย ตัวหนังสือเราไม่ใช้เราก็ลบทิ้ง เราไปเอาตัวหนังสือสวยๆมาจากที่อื่น เรากลับมาที่ Title นะฮะ มาเลือกตัวหนังสือ อ่ะสมมติเป็น Title Check Title Check บี ดี ที่มีสวยๆเยอะเนี่ยเราเนี่ย อ่ะเอาเข้าลากเข้ามาวางเลยนะฮะ แล้วก็ใส่ไปเลย สมมติว่าอันนี้เป็นวันเกิดเพื่อน แล้วก็เป็น Happy Birthday อย่างนี้ได้เลย แล้วก็เราก็ปรับขนาดตัวหนังสือ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ เอามาวาง อ่า อย่างนี้ เปลี่ยนสี เปลี่ยนอะไรเอานะฮะ เปลี่ยนสีได้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนอะไรได้ แล้วก็กดโอเค นี่ อ่า too bad อย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็มาจับเอา Happy Birthday ขึ้นมาก่อนนะฮะ ขยาย อ่า too bad ก็มาทีหลังนะฮะ อย่างเงี้ย เราจะลากยาวไปอย่างนี้เลยก็ได้ อยากจะใส่เพลงใส่อะไรก็นี่ Happy Birthday อ่า too bad อย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ เปลี่ยนสีเอา อยากเปลี่ยนสีอะไรแล้วก็คลิกเข้าไปเปลี่ยน สลับวางเรียงไปเรื่อยๆจนจบเพลงนะฮะ มันก็จะเปลี่ยนไป ช่องนี้เราอาจจะใช้ transition ตัวอื่น เราก็เลือกมาที่ transition แล้วก็ เลือกเป็น transition ตัวนี้ก็ได้นะฮะ อย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยน transition ให้ เดี๋ยวเรามาดูชุดใหญ่ยาวเลยนะฮะ แล้วก็จับปั๊บ เอามาวาง อืม เนี่ย มันยาวอย่างเงี้ย เราต้องหานี่นะฮะ ไอ้ชุดยาวเนี่ยเราดูเนี่ยเยอะแยะ นะ โอ้โห ภาพมันเยอะนะฮะ ถ้าเรามีไม่พอเราเอาชุดเล็ก แต่ถ้ามีพอเราชุดใหญ่เลยนะ